ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้แผลเป็นออกมาดีที่สุด ออกมาจางที่สุด ออกมาขาวที่สุด ไม่มีรอยตะขาบ ทำยังไงครับ อันนี้เนี่ยหมอจะมาบอกว่า เอ่อมีวิธีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเรื่องของแผลเป็นเนี่ยคุยกันมากกว่านี้แน่นอน แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาโฟกัสที่ว่าผ่าไปแล้วทำยังไงนะครับ ในสไตล์ของหมอและประสบการณ์ของหมอ อันที่หนึ่งนะครับ เวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องนึกถึงความตึงของแผลสองฝั่งที่จะมาเย็บชนกันนะครับ ถ้าหากว่าความตึงเนี่ยมันไม่ตึงจนเกินไป ปัจจัยที่จะพยายามแยกเนื้อให้แผลออกมากว้างเนี่ยก็จะน้อยนะครับ แต่ในการผ่าตัดหลายๆอย่าง เช่นการเสริมหน้าอก หรือว่าการตัดหนังหน้าท้อง การดึงหน้าเนี่ยเรา เอ่อมีความตึงนะครับ ตัดหนังหน้าท้องเนี่ยก็คือเอาเนื้อข้างบนมาเย็บกับข้างล่าง Facelift ดึงหน้าก็จะเอาเนื้อตัดเนื้อไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ เอาแผลด้านหน้ามาเย็บกับ ร่องตรงหูอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดความตึงเกิดขึ้น แต่ว่า คนผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องออกแบบให้ตึงกำลังดี แต่ในเรื่องของการเสริมหน้าอกเนี่ยแน่นอนครับ เราไม่ได้ตัดเนื้อไป แต่ว่าเนื้อมันก็จะยืดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความตึงเกิดขึ้น ถามว่า เราจะลดโอกาสปัญหาแผลกว้างได้ยังไง อันเนี้ยก็คือจะเป็นเทคนิคของการเย็บนะครับ โดยเบสิกแล้วเนี่ยการเย็บเนี่ยในทางศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับที่ train มาเนี่ยเขาจะต้องให้เย็บเป็นลักษณะ tension free นะครับ ก็คือไม่มีแรงตึง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอพลาสติกจะถนัดนะครับ ก็คือการเย็บข้างในนะครับ เพื่อลดแรงตึง เบอร์ไหม ชนิดของไหมจำนวน stitch ที่เย็บข้างในเนี่ย อันเนี้ยหมอพลาสติกเนี่ยจะคุ้นเคยกับตรงนี้มากนะครับ แล้วก็ทำยังไงเย็บข้างในเสร็จปุ๊บแผลแทบจะชนกันแล้ว ยังไม่ได้เย็บข้างนอกเลย อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือ การเย็บแบบไร้แรงตึงนะครับ ต่อมาเนี่ย เราจะต้องดูแลกันต่อนะครับ คือเป็นคราวนี้เวลามันหายเนี่ยมันก็ขึ้นกับปัจจัยส่วนหนึ่งของคนไข้ละ เพราะว่าร่างกายของคนเราจะสมานแผลจะสร้างคอลลาเจนมากน้อยต่างกัน คอลลาเจนเนี่ยมีผลกับการที่จะเป็นแผลเป็นต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าใครสร้างพอดีพอดีแผลเป็นก็จะดี ถ้าใครสร้างเกิน มันก็มีโอกาสที่จะนูนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าแผลเป็นนูนหรือแผลเป็นคีลอยด์อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครมีแนวโน้มแผลเป็นนูนมี option อะไรบ้างนะครับ ในส่วนตัวหมอเนี่ยถ้า option เรื่องฉีดเนี่ยหมอจะแนะนำในการฉีดป้องกันแผลเป็นที่สองสัปดาห์ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาดูกันทีละเดือนว่ามีความจำเป็นต้องฉีดไหม แต่ถ้าหากว่าใครเลือก option เช่นแปะแผ่นซิลิโคนเจล อันนี้ก็สามารถทำได้ ซึ่งหมอจะมาแนะนำในครั้งต่อไป